ใช้ชีวิตที่สวิตยังไงให้มีความสุข อันนี้เป็นคลิปดองนะคะ ที่แขถ่ายจากที่สวิตก่อนที่จะมาไทย ถ่ายไว้เยอะมากๆ แต่ไม่มีเวลาตัดเลย ตอนแรกกลับมาไทยนะคะกะว่าจะตัดต่อวิดีโอที่สวิตให้หมดทุกอันเลย แต่ปรากฏว่าพอมาอยู่ที่ไทยนะคะ ยุ่งกว่าอยู่ที่สวิตไปอีก ตื่นเต้นกับการอยู่ไทยก็เลยกินเที่ยวช็อปไม่มีเวลาเลยจ้า วันนี้ก็เลยขอมารีวิวเมืองอินเทอร์ลาเคนในวันที่หิมะตกทั้งเมือง พร้อมเล่าวิถีชีวิตที่นี่นะคะ ว่าอยู่สวิตยังไงให้มีความสุข ที่แขเอาบรรยากาศเมืองอินเทอร์ลาเคนให้ดูนะคะ เพราะส่วนมากเนี่ยคนไทยที่มาเที่ยวที่สวิตเนี่ยจะรู้จักเมืองอินเทอร์ลาเคนเป็นอย่างดี แต่น้อยคนมากนะคะที่มาสวิตแล้วจะเห็นวิวหิมะตกทั้งเมืองแบบนี้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียดายค่ะ ดูวิวสวยๆจากคลิปของแขนี่แหละ
บริเวณเมืองเก่าตรงนี้นะคะ เราเดินมาทางสะพานเนี่ย ตรงก็จะเจอบรรยากาศแบบสวยงามมากๆเลย ดูดิ มีแม่น้ำเล็กๆ ที่ไม่ใช่แม่น้ำทะเลสาบทูนนะคะ ตรงนี้
คือแขนะคะ คุยกับคนไทยที่เขามาอยู่กับแฟนที่สวิตเขามาเยี่ยมแฟนค่ะอยู่ 3 เดือนที่สวิตเขาบอกว่าเหงามาก แล้วก็เบื่อมากๆ ไม่มีอะไรทำเลยอาหารการกินก็ไม่สะดวก ไปไหนก็ไปไม่เป็นทำอะไรไม่ได้ คือไม่อยากมาอยู่ที่สวิตแล้วอยากจะกลับไทยมากแขก็เลยคุยกับน้องเขานะว่าทำไมเราไม่หาอะไรทำล่ะถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆรอแฟนเลิกงานแล้วกลับมานะเบื่อแน่ๆเขาก็บอกว่าหนูไม่มีเป้าหมายอะไรเลย ไม่รู้ว่าจะทำอะไร แขก็เลยบอกน้องเขาว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราควรจะต้องเรียนภาษา เพราะถ้าเรามาเยี่ยมแฟนนะคะแล้วอยู่แต่ที่บ้านเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็เหงาแน่นอน ด้วยความที่แขนะคะ เวลามาเยี่ยมแฟน 3 เดือนสมัยก่อนเนี่ยแขก็จะออกเดินทางทุกวันเลย คือไม่เคยอยู่ติดบ้านเลยค่ะ ออกไปชมนกชมไม้ออกไปขึ้นเขาตลอด แต่คนไทยที่ย้ายมาอยู่สวิตนะคะ เยอะมากๆที่ไม่เคยออกไปไหนเลย อย่างแรกเขาบอกแขว่าเขาออกไปไหนไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะต้องเดินทางยังไง อย่างต่อไปเขาก็บอกว่าภาษาเขาไม่ได้เขากลัวว่าจะคุยกับคนไม่รู้เรื่อง อย่างที่3นะเขาบอกว่าทุกอย่างราคาแพงไปหมดเลย คือการเดินทางแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้เงินนะคะ ถ้าแฟนไม่ไปด้วยเนี่ยถ้าเราออกเองเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงมากๆ คือแขเข้าใจเหตุผลของทุกคนเลยนะ แขจะบอกว่าความสุขของแต่ละคนนะคะ ไม่จำเป็นต้องออกเดินทางเหมือนแขอย่างเดียว แต่ให้เราหากิจกรรมทำในสิ่งที่เรารัก อย่างน้อยที่สุดนะคะ อยากให้คนที่มาอยู่ที่สวิตเนี่ยเรียนภาษาหางานทำจากนั้นเรามีเงินเราค่อยเที่ยวก็ได้ เพราะแขมั่นใจเลยค่ะว่าสวิตในอีก 10 ปีเนี่ยยังไงก็บรรยากาศสวยเหมือนที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่แหละ
ตอนนี้นะคะอยู่ใจกลางนะคะ เป็นสวนเขาเรียกว่าสาธารณะนะคะ ตรงใจกลางอินเทอร์ลาเกนนะคะ คือตรงเนี้ยเขาจะเอาต้นไม้นะคะ มาวางประดับนะคะ ให้เรามาเดินเล่นรอบๆ แล้ววันนี้เป็นวันที่อากาศดีมาก เราก็จะสามารถมองเห็นยอดเขายุงฟราวยอร์กที่อยู่ตรงโน้นนะคะ แล้วก็รอบๆตรงนี้บอกเลยว่าเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆ แล้วเขาก็จะมีเขียนแบบบรรยายทุกอย่างนะคะและนี่ก็จะเป็นต้นไม้นะที่มีหิมะตกใหม่ๆ บอกเลยว่าบรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆ ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นสวนเล็กๆ อ้าวใหญ่อยู่จ้าทุกคน กลางคืนเขาน่าจะเปิดไฟด้วยนะคะ เพราะว่าแขเห็นแสงไฟที่อยู่ตรงนี้ด้วย น่าจะสวยงามมากๆเลย แต่สิ่งที่แขชอบมากๆเลยคือ ข้างหลังตรงนี้ค่ะ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาหิมะแบบสวยงามมากๆเย้ ตอนนี้เอาจริงหนาวนะ ตอนนี้ประมาณ-9 องศานะที่อินเทอร์ลาเคนโคตรหนาวเลยอะแต่ว่ามันแบบโคตรสวยเลยทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนน่าจะสวย
ส่วนอุปกรณ์นี้ก็คือเจ้าหมาลากเลื่อน หรือว่า sled นั่นเอง
กับไฮไลท์ของสวิตเซอร์แลนด์นั่นก็คือฟองดูค่ะ ถ้าใครมาสวิตนะคะ ถ้าเราเห็นหม้อแดงๆแบบนี้นะ อันนี้คือหม้อฟองดูยักษ์ค่ะทุกคน นี่ แดงมาก เราจะมากินชีสกันค่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยนี่คือเอกลักษณ์ของประเทศสวิตนะคะ มาถึงสวิตจะกินอะไรก็ต้องลองกินฟองดูชีสนี่จ้ะ และสวนแห่งนี้นะคะ เขาก็จะทำจุดชมวิวให้เรานะคะ มาดูวิวจากด้านบนได้ โอ้โห เนี่ยมองเห็นนะคะ โรงแรมวิกตอเรียมองเห็นภูเขาแบบชัดมากจากตรงนี้นะคะ ดูจุดที่แขชอบมากที่สุดก็คือตรงนี้ค่ะ ที่เราจะเห็นยอดเขายุงฟราวยอร์กที่อยู่ตรงนี้
และกิจกรรมยอดฮิตของเมืองอินเทอร์ลาเคนนะคะ ก็คือ paragliding ถ้าจะเอาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอด้วยก็บวกอีก 40 ฟรังก์จ้า บอกเลยว่าคุ้มมาก ส่วนจุดนี้นะคะเขาก็จะมาโชว์การแกะสลักน้ำแข็ง ขอให้โชคดีค่ะ เย็นมากไม่เอาดีกว่า ถ้าใครเหนื่อยเดินแล้วนะคะ ก็นั่งม้าเก๋ๆได้ราคาจะอยู่ประมาณ 1 ชั่วโมง 120 ฟรังก์นี่แหละค่ะชีวิตของแขที่สวิตนะคะ พยายามหาวิวสวยๆมาให้ทุกคนดู ใครอยู่ที่สวิตเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรลองแวะมาที่เมืองอินเทอร์ลาเคนค่ะ รับรองว่าประทับใจไม่มีเหงาแน่นอนจ้า